สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเด่นบนนะคะ แบบคู่คี่นะคะเทียบชนสองสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่นบนนะคะแบบคู่คี่นะคะงวดที่แล้วแอดลงให้นะคะ นี่นะสองสูตรนะคะเราได้นะคะ เด่นเลขคี่ที่สามห้าเจ็ดนะเด่นเลขคู่ที่สี่แปดสองนะคะ ไม่ชนเราก็จับคู่นะคะสามสี่สามแปดสามสองห้าสี่ห้าแปดห้าสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดสองนะคะเก้าคู่ชุดโตนะคะผลรางวัลนะคะข้างบนนะคะออกมาที่ ห้าศูนย์สี่นะคะก็เข้ามานะคะชุดนี้นะคะอันนี้คือชุดโต๊ดนะคะ เข้ามาชุดนี้นะคะ ถ้าเรามามองนะคะเดี๋ยวแอดดูให้ดูไกด์ไลน์เลยนะนี่จากการเทียบชนนะคะชนสองตัวศูนย์สี่เนี่ยออกที่สี่แปดหนึ่งนะคะเข้ามาที่สี่ ถ้าไม่ชนเราก็จับคู่นะจะได้ทั้งหมดนะคะเก้าคู่ชุดโตดนะคะหกเก้าหกสามหกเจ็ดแปดเก้าแปดสามศูนย์เก้าศูนย์สามศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดนะคะในงวดนี้เนี่ยออกมาที่ห้าเก้าแปดนะคะก็เข้าชุดนี้นะคะ งวดต่อมาก็ชนสองตัวนะหนึ่งกับห้านะเราจะได้เป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะคะ ออกมาที่หนึ่งหนึ่งหกนะคะก็เข้ามาที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย งวดต่อมานะคะไม่ชนจับคู่แปดหนึ่งแปดห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้าสองหนึ่งสองห้าสองเก้า ออกมาที่หกเก้าศูนย์นะคะก็เข้าชุดนี้นะคะ งวดต่อมานะคะชนที่หนึ่งนะคะตัวกันเนี่ยในกรณีที่ชนสองตัวไม่ต้องมีตัวกันนะคะแต่ในกรณีที่ชนตัวเดียวแบบนี้นะคะต้องมีตัวกันเพราะว่ามีชนไม่มานะคะกันเก้าเจ็ดเก้าห้าสามเจ็ดสามห้าสี่คู่ชุดโตนะคะออกมาที่ห้าเก้าสามนะคะก็เข้ามานะคะสองคู่ชุดนี้นะคะ เสร็จแล้วนะงวดที่ผ่านมานะคะเนี่ยนะคะ ก็ไม่ชนจับคู่นะคะก็เข้าคู่ชุดห้าสี่นะคะชุดโตนะคะเรามาดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ เด่นบนนะคะมาได้ทั้งร้อยสิบหน่วยนะคะสูตรที่หนึ่งเนี่ยสถิติหกสิบห้างวดนะคะ เอ้ยมันมืดมืดนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกสามเจ็ดสองนะคะเด่นสองสี่หกนะคะ เข้ามานะคะที่สอง หลักหน่วยนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเด่นสามห้าเจ็ดนะคะ ออกห้าศูนย์สี่ เข้ามาที่ห้า สูตรเราใช้นะคะร้อยบนสามครั้งหน่วยบน หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งห้าครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองห้าครั้งและบวกข้างที่สาม ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด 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 แปดบวกสามนะเท่ากับหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้านะคะเราจะได้นะเลขเด่นนะคะร้อยสิบหน่วยบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะเป็นเลขคี่นะคะหนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้านะในงวดประจำวันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเสร็จแล้วเรามาดูสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองเนี่ยเดินมาหกสิบสองงวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ สองห้าแปดนะคะเด่นศูนย์สี่แปดนะคะเข้ามานะที่แปด งวดที่ผ่านมานะเด่นที่สี่แปดสองนะออกที่ ห้าศูนย์สี่นะคะเข้ามานะคะที่สี่ ศูนย์นะคะเราจะใช้นะคะร้อยบนสามครั้งสิบบนสองครั้งสิบล่างสี่ครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่หนึ่ง ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่ง เท่ากับแปดแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกหนึ่ง เท่ากับห้านะคะ ห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกสี่เท่ากับสามนะคะเราจะได้นะเด่นบนนะมาได้ร้อยสิบหน่วยนะในสูตรที่สองนะเป็นเลขคี่นะคะห้าเก้าสาม ห้าเก้าสามนะมาได้ร้อยสิบหน่วยนะในงวดประจำวันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเสร็จแล้วนะสองสูตรนะเราได้เลขคี่ทั้งสองสูตรนะ หนึ่งสามห้า กับ ห้าเก้าสาม ในงวดนี้นะคะมีตัวชนนะคะเพราะว่าได้เลขคี่นะ ทั้งสองสูตรนะคะชนกันสองตัวนะคะก็คือสามกับห้า สามกับห้าเนี่ยจะได้เป็นเลขอ่าเด่นเลขวิ่งนะคะในงวดนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะชอบตัวไหนนะคะระหว่างสามกับห้านะคะ ถ้าเรามองนะคะอ่าถ้าชนตัวเดียวนะคะต้องมีตัวกันนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยชนสองตัวนะคะเหมือนกรณีงวดนี้นะคะที่ออกหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยชนสองตัวเนี่ยเขามาตัวเดียวนะอันนี้ก็ชนสองตัวนะคะมาตัวเดียวนะ ถ้าเราไปมองย้อนหลังว่าเคยชนสองตัวแล้วมาทั้งสองตัวไหมเนี่ยเพื่อนๆน่ะจะต้องลองเอาไปเทียบชนดูนะคะหรือไม่นะคะก็ ค่อยพิจารณาจากหลายๆสูตรนะคะว่าระหว่างสามกับห้านะคะเพื่อนๆนะคะชอบนะคะข้างบนนะคะตัวไหนนะคะแอดมองว่ามีโอกาสจะมานะคะสองตัวเนี้ยเนี่ยอาจจะมีโอกาสมานะคะตัวใดตัวหนึ่งนะคะหรืออาจจะมานะคะทั้งสองตัวนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรามองนะคะอย่างน้อยในงวดนี้เนี่ยอ่าตามความน่าจะเป็นนะคะจะไม่ออกที่คู่คู่คู่นะคะจะต้องมีนะคะเลขคี่นะคะอย่างน้อยนะคะหนึ่งตัวนะคะในสามตัวบนนะคะหรือไม่นะคะเราเปรียบเทียบนะคะจากอ่าเด่นชุดนี้ก็ได้นะชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นเด่นบนร้อยสิบหน่วยนะคะที่เป็นสูตรนะธรรมดานะคะไม่ใช่สูตรคู่คี่แบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยก็เข้าที่ห้าเหมือนกันนะคะค่อยเอามาเปรียบเทียบกับสูตรนี้ก็ได้นะคะแอดจะลงต่อให้เลยนะคะเผื่อเพื่อนๆนะคะจะได้เอาไปเปรียบเทียบเป็นแนวทางได้นะคะในงวดนี้นะคะส่วนคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆนะคะชอบ อ่าเด่นบนตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ